สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วง
เอา
เช้าๆนะคะ
โอ้มันจะได้รูปป้าหัวมึงไง
จะพามาชมบรรยากาศวันนี้ทีมงานกีตาร์เรคคอร์ดนะคะ พี่ออยแสงศิลป์แล้วก็น้องน้ำแข็งนะคะ กูเป็นมาเบิดแล้ว จะมาถ่ายทำ MV เพลงกันนะคะที่นี่เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะคะ
สรุปแล้วเหลือก็ไหนแล้วมัน
บินโดรนนะบินโดรน
ก่อนอะไรเนี่ย
ตัดแบตก่อน
อ๋อซาดแบตโอ้แบตนี่คือแบตโดน
เอา
เอาไงไม่มีสีบัวตอม
วิธีแก่ไม่มีเจาะตาของผอมาเดียว
มีละจะไปติดออกไม่มียังบ่ตอม
ใช้ได้จริงหรือเปล่า
แต่จริง
แหลดออกแหลด
จริงว่าสันมันยังตอมอยู่
<laughs>
ไม่ได้เอาคนละผักบ่
ให้แตกเลย
ปิ้นใจกล้องใหม่ สุดยอดฝีมือค่ะ เรากำลังจะลงไปแล้วนะคะ ทางลง กำลังจะเริ่มกันแล้วจ้าชมบรรยากาศกันนะคะ ตากล้องพร้อมแล้ว
ตากล้องอีกคนหนึ่งครับ
ไหนไหน ว้าว นี่มือคีย์บอร์ดเรา เฮียต้าเล่นเองนะคะ
มาแล้ว
พี่ออยมาแล้วพี่ออยพี่ออยรู้สึกยังไง
เย็นดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะเย็นดี
เย็นจ้อย
พี่มาเดียวเอาสำลีอุดหูไว้ทำไม
น้ำที่เข้าหู
<laughs> อะไรคะพี่ออย
ถือลำโพง
ถือลำโพง มาแล้วน้องน้ำแข็งของเรา
โอ้ มาแต่มัน
จับน้องหน่อย
มันเปียกว่า
จอนขาส่งค่ะจอนขาส่ง มอบหน้าที่ให้น้องน้ำแข็งถือลำโพง <laughs>
ไป
มาโอ้ยเสือบ่ได้เสียแล้วบอก
ก็ผ่านอิหยังมาหลาย
กูเป็นมาเบิร์ดแล้วค่ะ พี่ออยแสงสิน cover นะคะ
ก็พ้อมาเบิดซุแนวแล้วบ่แม่นบ่ ทั้งที่ทุกข์ทั้งหลายใจเฮ็ดให้เสียใจ
เจ้าของเพลง
น้ำตา คลอ มึงสิทนต่อไปซั่นบ
อาจจะได้ยินแค่เสียงน้ำต่กนะคะ
คำเว้า มา ก็เลยว่าคำว่าฮักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู มาเบิดซุ
<laughs> ลำโพงไปใกล้ๆไม่ได้ยิน
บ่
น้องเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซ้อมเหมียวด้วยนะคะ ชื่อช่องอะไรนะคะเฮีย
ช่องกีตาร์มิวสิกค่ะ
ช่องกีตาร์มิวสิกนะคะ มีสองช่องนะคะ มีกีตาร์เรคคอร์ดกับกีตาร์มิวสิกนะคะ ฝากติดตาม ผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
ก็ผ่านอิหยังมาหลาย ก็พ้อมาเบิดซุแนวแล้วบ่แม่นบ่
เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
ทั้งที่ทุกข์ทั้งหลายใจเฮ็ดให้เสียใจน้ำตา คลอ มึงสิทนต่อไปซั่นบ่ คำเว้า มา ก็เลยว่าคำว่าฮักมันยอมทุกอย่างอีหลีละสู สู้บ่ได้ เป็นกูสู้บ่ฮู้ดอก เอาจั่งซี้กูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือเป็นคนที่เขา เป็นหยังกูคือทนเขาได้มันเป็นแบบนี้ เป็นมาเบิดแล้วสิ อีกชั่วอีกสิเป็นหยังแต่หากเขาหลายปานนั้นสิให้เฮ็ดจั่งใดก็ยอมว่าเขาหลายจั่งใด ก็ยอม
ซอเหมียวนะคะซอเหมียวดูแลค่ะ ดูแลด้วยตัวเองจริงๆนะคะ
เอาปัดที่เราผมมีกระจกเดียวผมเห็น
<laughs>
กีตาร์เรียกคอร์ดหน่วยที่สอง
เขาเรียกว่าอะไรนะช่างแต่งหน้าน่ะ costume costume วันนี้ซอเหมียวเป็น costume นะคะ
อันนี้คอร์สแต่ไม่ตูม
คอสแต่ไม่ตูม
คอร์สเป็นปี
คอสเปย์
เอา
นี่เฮียตานะคะนี่ลูกเจ้าของขายได้นี่เฮียในอนาคตเท่าได้นี่ อาจารย์ภาวะอาจารย์ภาวะ โอ้ยมาเดียวไปไหนมาเดียวหาย มาเดียวสุดหล่อเรานะคะอยู่นี่อยู่นี่ พี่มาเดียว โชว์สาวๆหน่อย
เอาเลยบอก
ก็กูเป็นมาเบิดแล้วคนโง่คนชั่วคนเมาผู้ทับคนถูกกินถูกปากถูกไว้มีน้ำตาโง่คือไป อีกที่ นะกูเป็นมา เบิดแล้ว สิไป อีกน้อยสิน้องใจกูเอาตามลงสิให้เฮ็ดจังใดก็ย้อนว่าเขาหลายจังใด
ดื่มน้ำสักครู่ค่ะช่วงนี้น้ำโค้กชื่นใจ
พวกขึ้นจาก
<laughs> โค้กโซดา <laughs> มาค่ะ
โคกมันสาด
โค้กมันซา อาจารย์ภาวะเฮา น้ำโค้กก่อนค่ะพักดื่มน้ำโค้กก่อน น้ำโค้กผสมโซดา โค้กโซดาค่ะ อาจารย์ต้า ไม่เดิมนะคะน้ำโค้กโซดานะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมกันค่ะ ไปอยู่ตรงโขดหินเดี๋ยวพี่ออยไปเช็คอยู่นะคะว่ามันลื่นไหม ได้ไหมคะพี่ออยด้านล่างลื่นมากไหม
มัน
บ่ได้เนาะ ไม่ได้นะคะด้านล่างลื่นเกินไป
ได้ฟังเขาได้เรื่องของกว้างไปถ้าเอากว้างดีป่ะไปเอากว้างนี่ก็ได้ไปดิ เพราะไปลงกัน
คอสตูมประจำตัวนะคะ อันนี้คอสตูม
เอาข้าวเดียวไปลูกนะไปแล้วไปแล้วแหวนนะให้ลูกให้ลูก
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเป็นถ่ายรูปรวมนะคะถ่ายรูปรวม
เอาข้าวเหนียวมาแม่ เต็มวงมาเนี่ย ขอกล่องให้ป้าเอ้ย เห็นกล่องวะ
<laughs> ลูกพ่อลูกพ่อ
ป้าป้าป้าฮอนแดดโอ้
ปวดแดดเอ้ย
เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังเก็บของแล้วก็ขึ้นข้างบน มี FC มาให้กำลังใจด้วยนะคะ น้องน้ำแข็งค่ะ ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมคะที่พี่ออยแสงศิลป์ศิลปินดัง cover เพลงของตัวเองค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าต้องแซงต้นฉบับแน่นอน <laughs> เสียงดีมาก
แล้ว น้องน้ำแข็งมีซิงเกิลใหม่ไหมคะ ที่จะปล่อยมีไหมหลังจากต่อจากเพลงนี้
ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี มีแต่แต่งให้พี่ลำไยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วน้องน้ำแข็ง มีแผนที่จะแต่งเพลงแบบ ให้พี่ออยแสงสินไหมคะ หรือว่า featuring คู่กันอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากร้องคู่ ถ้ามีโอกาสก็อยาก featuring กับพี่ออยนะคะ
เพลง featuring นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นแฟนเชียร์ด้วยนะคะ น้องน้ำแข็งกับพี่ออยแสงสิน featuring กัน จะเป็นยังไงก็เชียร์กันเข้ามานะคะ จะได้แบบ featuring กันไวๆในห้างจะได้เห็นนะคะว่าน้องเขาอยาก featuring กันนะอะไรอย่างนี้ เองก็ฝากติดตามน้องน้ำแข็งกับพี่ออยแสงสินด้วยนะคะ ช่องทางไหนคะหัวหน้า
ทางช่องไหนคะ
ซ้อมเหมียวคะ
ติดตามทางช่องกีตาร์มิวสิกนะคะ
กีตาร์มิวสิกจ้า
งงกีตาร์อยู่นะ
<laughs>
อีเต็งค่ะ อีเต็ง
บรรยากาศนะคะซ้อมเหมียว
แต่สิว่าอีเต็ง อ๋อ
กันเองมาก
อันนี้โทรศัพท์ออย
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย